กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ฝนแรกของพัทยาครับ นี่ครับ ฝนตกหนักนะครับพี่น้อง ฝนตกฝนแรกนะครับของหลังจากเทศกาลสงกรานต์แล้ว ฝนตกนะครับเป็นฝนแรกของที่พัทยาเลยครับ นี่ครับ มืดครึ้มมาเลยนะครับแล้วก็ตกหนักมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ก็ คลายร้อนไปพอสมควรนะครับพี่น้องครับตกเวลาประมาณสี่โมงกว่านะครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งกว่ากว่านะครับก็คลายร้อนหน่อยครับก็ น่าจะตกนานพอสมควรนะครับเพราะว่าเมฆครึ้มมานะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็มาตกนะครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มานะครับอุณหภูมิที่ชลบุรีเนี่ยสูงมากนะครับสี่สิบห้าองศาถึงห้าสิบองศาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ฝนตกนะครับก็อากาศก็คลายร้อนนะครับได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้ครับชุ่มฉ่ำเลยนะครับ พัทยา ชลบุรีนะครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ห้างไฟนาวนะครับก็ฝนตกนะครับ ดูบรรยากาศฝนตกไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับก็ไม่ได้ไปไหนครับไปไปไหนไม่ได้ครับฝนตกนะครับตอนนี้ ครับ ก็เลิกงานแล้วก็ไปไม่ได้ครับต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากนะครับพี่น้องนะครับ ก็วันนี้ตกหนักนะครับ อากาศเย็นแน่นอนนอนสบายนะคืนนี้นะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีลมหน่อยนะครับตกแรงนะครับลม ลมแรกๆนะครับจะมีลมนะครับแต่ตอนตอนนี้ลมไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็มีฝนตก อย่างเดียวนะครับ ก็ตกหนักพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ทางบ้านอยู่แถวโซนภาคอีสานภาคเหนือฝนตกไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่านะไปอีสานนะครับร้อนมากเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้โซนภาคตะวันออกนะครับชลบุรีฝนตกหนักครับพัทยานะครับ นี่นะครับ ชุ่มฉ่ำไปทั่ว จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้นะครับฝนตกนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าโซนไหนวันตกฝนตกบ้างนะครับชลบุรีนะครับแต่ว่าโซนพัทยา ตกแน่นอนครับเนาะนะครับ นี่ครับฝนแรกครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์นะครับฝนมาแล้วครับได้ชุ่มฉ่ำกันทุกคนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับรับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องช่องบ้านBanOnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปกับบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ